โอเค มนุษย์ women
PlaTong กำลังพยายามเล่นมุก Women ที่แปลว่าผู้หญิงแต่ออกเสียงเป็น Women ซึ่งคิดเอาเองของเขาว่าเป็นคำอุทานเวลาเจอประจำเดือน วูแหววเมน
ปวดหัวเลย
มันเป็นสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนต้องมี เราเองก็เป็นผู้หญิงเพราะงั้นเราก็มีประจำเดือน อะไรเนี่ย ทำไมบทมันวกไปวนมา ใครเขียนบท ฮะ ใครเขียน การเป็นประจำเดือนกับผู้หญิงมันเป็นของคู่กัน และหลายคนคือพูดถึงกันเยอะมากกับหลายๆปัญหาที่มันเกิดตามๆกันมา สำหรับวันนี้เราจะไม่พูดถึงหลักการนู่นนี่นั่นที่ว่าประจำเดือนหรือเมนคือเยื่อบุโพรงมดลูกอะไรบลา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 อะไรพวกนี้เราจะไม่พูดถึง แต่เราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายๆคนสงสัยกัน โดยเฉพาะผู้ชายที่อาจจะไม่เข้าใจเลย นั่นก็คือทำไมผู้หญิงในช่วงที่กำลังจะมีประจำเดือนมันงี่เง่าจังเลย เอาจริงๆเราเข้าใจทุกคนที่อยู่รอบๆตัวคนที่เป็นประจำเดือนนะ เราเข้าใจกับคำถามที่ว่าเฮ้ยทำไมอารมณ์ผู้หญิงเดี๋ยวก็ขึ้นขึ้นลงลงแล้วต้องอ้างว่าเป็นประจำเดือนตลอดเลยหรอ นี่มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงหรือแค่อ้างไปงั้น บอกตรงนี้เลยนะว่ามันเป็นเรื่องจริง ก่อนที่จะเป็นประจำเดือนมันจะมีการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนของร่างกายใช่ป่ะ แล้วก็สารเคมีในสมองอะไรบางอย่างที่ส่งผลกระทบทำให้ทางร่างกายแล้วก็อารมณ์เกิดการเปลี่ยนแปลงคือถ้าเราพูดแบบภาษาง่ายๆเลยนะ อาการมันเริ่มออกอาการซึมเศร้าเหงาและท้อ หน้ายิ่งงอ คอยิ่งหัก กินก้นหนักนั่งปักหลักยังวีนได้ กลายเป็นคนขี้เหวี่ยงขี้วีนเกินเบอร์ งี่เง่าไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้น ใครทำอะไรให้เราไม่พอใจ ก็กลายเป็นคนอ่อนแออ่อนไหวง่ายเกินคนปกติ เข้าโหมดร้องไห้ทันที ทำไมไม่เข้าใจทำไมมันเป็นแบบนี้
เป็นอะไรของแกวะเนี่ย เฮ้ยร้องไห้ทำไมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยหยุดได้แล้ว
ก็มันหยุดไม่ได้อ่ะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรด้วย มันมีความย้อนแย้งกันอยู่นะ อันที่จริงเราไม่ได้อยากที่จะทำตัวเองให้เป็นแบบนั้น แต่ในบางทีเราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้จริงๆ ผู้หญิงแต่ละคนมีอาการที่ไม่เหมือนกัน บางคนมีมาก มีน้อย หรือบางคนอาจไม่มีเลย และอย่างบางเคสอย่างเงี้ย อาจจะมีการร้องไห้ให้กับเรื่องที่งี่เง่ามากๆ เอาจริงๆไหม ออยว่ามันต้องมีอะแบบร้องไห้โดยที่ไม่มีเหตุผล ไม่รู้ว่าตัวเองร้องไห้ทำไมอะออยเองก็มีประสบการณ์ที่วีนและจากนั้นก็ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ
อ่ะถามจริงเลยนะมันใช่เวลามาเล่นไหมมันใช่เวลาที่จะเล่นไหมแล้วเล่นเพลงเก่าไงเล่นเพลงเก่า
ร้องไห้ออกมาโดยที่มันเป็นเรื่องขี้ปะติ๋วอะไม่ควรที่จะร้องไห้กับเรื่องนี้ด้วยซ้ำทำไมต้องร้องออยอะไม่เข้าใจจนถึงทุกวันนี้เลยอันนี้บอกไว้ก่อนว่าในบางคนอะเวลาที่จะเป็นประจำเดือนมันจะมีอาการหนึ่งก็คือหิวตลอดเวลากินเท่าไหร่ก็ยังอยากกินนู่นกินนั่นกินนี่อีกอยู่ดีออยเองก็มีอาการแบบนั้น อยากกินชาบูได้ยินไหมว่าออยอยากกินชาบูอะ
เราเพิ่งกินไปเมื่อวานเองนะ
เมื่อวานก็ส่วนเมื่อวานวันนี้ก็ส่วนวันนี้ก็อยากกินวันนี้ก็ต้องได้กินวันนี้ตอนนี้ด้วยแกต้องพาเราไปเดี๋ยวนี้
จะบ้าเหรอนี่มันกี่โมงแล้วดูเวลาไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะมันดึกแล้วไงอ่ะมันดึกแล้วไงก็แค่นี้พาไปไม่ได้หรอ ใช่ค่ะเราเคยร้องไห้เพราะไม่ได้กินชาบูด้วย <laughs> เป็นโคตรงี่เง่าเลย ออยรู้ว่ามันโคตรงี่เง่าเลยมันโคตรที่จะไม่มีเหตุผลมันโคตรที่จะหลายอารมณ์มากเป็นอะไรมากปะออยอะถามตัวเองเป็นอะไรมากปะก็ไม่ได้คิดหรอกนะว่าตัวเองจะร้องไห้ให้กับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องขนาดนั้นแต่ออยก็อยากให้ทุกคนเข้าใจกันนิดนึงนะโดยเฉพาะคนที่มีแฟนเป็นผู้หญิงและอยู่ในช่วงที่เป็น woman ของพวกเธอ เราอะไม่ได้บอกว่าให้ตามใจหรืออะไรแค่หวังว่าจะเข้าใจผู้หญิงมากขึ้นก็ไม่ใช่ว่าเราจะไปแบบ งองแงงเราไม่สามารถที่จะไปงองแงงใส่ใครได้บ่อยๆเพราะงั้นคนที่เราทำใส่ได้ก็อาจจะเป็นคนที่เราไว้ใจแล้วเชื่อใจมากๆว่าคนคนนั้นจะช่วยในสิ่งที่เราต้องการได้ ทนทนหน่อยแล้วกันเรื่องนึงมีไม่กี่วันหรอกจริงๆโอเคค่ะสำหรับใครที่มีประสบการณ์อะไรก็สามารถเล่าให้กันฟังได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะคะขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้และก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้าบ๊ายบาย